สวัสดีค่ะ พี่นี่สาวอุดรคนโกค่ะ FC ค่ะ มื้อนี้พี่นี่มีเมนูบ้านๆค่ะ เมนูที่ทำแบบบ้านๆทำง่ายๆ มื้อนี้บ่มีเมนูพิเศษหยังเด้อจ้ะ มื้อนี้สิทอดปลาทูตัวใหญ่ให้ฝรั่งกินค่ะ FC ค่ะ ทอดปลาทูแล้วก็จะทำไข่เจียวด้วย มันไม่สุกหรอกว่าเป็นส้มกินใหม่ๆ ทอดปลาทูตัวใหญ่ให้สามีเนาะค่ะเนาะ ปลาทูตัวใหญ่ค่ะ คู่นี้60 บาท พี่นี่ว่าสิลาบนะแล้วว่าบ่เอาดอกเขาบ่ลาบว่าซั่นระวางสิเขาบ่อยากกินลาบปลาทูว่าซั่นก็เลยสิอาจจะทอดเพราะว่าเพิ่นอยากกินทอดกรอบว่าซั่น ออกนั้นเสด็จน้ำมันก่อนเนาะค่ะเนาะ เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บค่ะ FC ค่ะ ปลาทูตัวใหญ่ๆเนาะ พี่เดียวกระดาษใส่ซะก่อน ทอดกรอบๆไว้ สักก่อนค่ะ
Ouais. Ouais, voilà, comme ça. C'est mieux.
วันนี้กินเมนูบ้านๆค่ะ FC ค่ะ กินเมนูบ้านๆ เมนูหาแบบง่ายๆ ปลาทูค่ะ แล้วก็ไข่เจียว ไข่เจียว ไข่เจียว แล้วก็ข้าว ขึ้นมากหลาย อาหารไทยๆ อาหารไทยๆ ปลาทู ปลาทู ไข่เจียวแฟนก็มักคือกัน น้ำพริก น้ำพริก มีน้ำปลาบักนาวน้ำ แล้วก็พริกเท่านั้น กินง่ายๆ วันนี้ไข่เจียว ไข่เจียวอร่อยมาก แซ่บบ่ พี่สิกินหัวมันเด้ พี่นี่มักกินหัวปลาทู ผัวกินหาง เมียกินหัว อิ่มพอกับมือ มื้อนี้สิพาไปขายก๋วยเตี๋ยว ปลาทูตัวใหญ่บ่แซ่บคือปลาทูตัวน้อยเด้อค่ะ แต่ว่าซื้อมาให้เพิ่นกินก็ต้องซื้อตัวใหญ่ๆเนาะ ต้องกินกับมืออย่างนี้ที่รัก คำจ้ะ <laughs> ปลาทูใหญ่ต้องใช้เวลาทอดหลายๆ เพราะว่ามันหนาเนาะ คู่ละ 60 บาทค่ะ FC ค่ะ กรอบมาก ไข่เจียวของพี่นี่ใส่แต่น้ำมันหอยกับซีอิ๊วขาวเท่านั้น เครื่องปรุง บ่ต้องปรุงรสมากมายค่ะ แซ่บคือเก่า บ่กินผงชูรสปานใดนะค่ะ FC ค่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้เฮาบ่อยากใส่ ก็แซ่บคือเก่าน่ะแหม อาซิดยะ
Ouais. Moins qu'au début, mais ça va.
อืม ไม่ลังทางเดียวมือพี่ เพิ่นมักหมกม่วงเปรี้ยวๆ เพิ่นบ่มักหมกม่วงบ่เปรี้ยวเด้ จ้าพี่นี่สาวอุดรคนโก้ก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะคลิปอัน เมนูง่ายๆเมนูปลาทูทอดไข่เจียว แล้วก็ หมักม่วงใส่น้ำปลาเท่านั้นค่ะ FC ค่ะค่ะ คลิปละค่ำค่ะพี่น้องค่ะคลิปละค่ำเนาะค่ะเนาะ น้ำพริก โซสดุปีมังค่ะ FC ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะ